สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะผมก็ผมเนี่ยหมอระเกอร์จากการเกมดูแชร์ผมแล้ววันนี้เราก็มาอยู่กันที่เกม Gmod ในโหมด Horror Map กับ map ที่มีชื่อว่า <gasps> Grief นะครับผมแหมเกือบลืมชื่อนะครับผมก็เป็น map Horror map หนึ่งนะครับผมที่เราจะนำมา cast กันในวันนี้นะครับผมโอ้โหก็หลังจากที่ห่างหายกันไปนานนะครับผมสำหรับ <gasps> โปรเจกต์ map ผีนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปเอ่อดูกันเลยนะครับว่าสำหรับ map นี้นะครับผมจะมีเนื้อหาเนื้อเรื่องเกี่ยวกับอะไรนะครับผมอ้าวคุณสมหาเชิญอ่านได้เลย
อ๋อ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 อ่า map นี้เขาเป็น map จากรีเมคจาก Minecraft map horror map ของ Minecraft คือ
อ่า
มันเป็นมันคือมันมี map ใน Minecraft อะชื่อ
อ๋อ
Grief อันนี้แล้วเขามาทำใหม่
อ๋อ อ่าอ่า
Gmod อ่ะโอเคก็เรื่องเป็นไปตามนี้ครับอ่าเนี่ยคือเราไปนักโทษหมายเลขหกสี่สอง
จัดมาครับ อืม
เอ
นะครับเป็นนักโทษ
หมายเลขเอ่อนักโทษหมายเอ่อหมายเลขหกสี่สอง เอ เนี่ยก็ต้องต้องถูกจัดการแล้วก็ต้องถูกดูแลด้วยอ่าความระมัดระวังอย่างสูงนะครับเพราะว่า
อืม
อ่าตัวทดลองตัวนี้นะครับนะเป็นตัวทดลองตัวนี้เนี่ยมีอ่าสภาวะจิตใจที่แบบประหลาดนะเพราะว่า
อืมอืม
มีแบบมีแบบ พี ที เอส ดี หรือว่าความแบบไอ้ความหลังฝังใจแบบความไอ้ความทรงจำร้ายๆฝังใจแล้วก็มีโรคอ่า
อ่า
schizophrenia ก็คืออ่าเป็นแบบหลอนไปเองฮะแบบหลอนไปเองแบบจินตนาการไปเองอะไรหลงลืมอ่ะก็คือถึงแม้ว่าเขาเนี่ยจะถูกตักเตือนหลายรอบแต่สุดท้ายเนี่ยเขาก็ยังไม่ยอมกินยา
หลอนไปเองอืม อืม
เขาบอกว่าเขาเป็นอ่าคือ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 มีมีอยู่จริงอ่ะ
อืมอืม
แล้วก็เขาเนี่ยจะมาจะมาจัดการพวกเราจะมาเอาเราไปด้วย
เฮ้ย นะครับ
หน่วยงานหน่วยงานอ่าที่ควบคุมพวกนี้ไอ้ไอ้ไอ้นักโทษคนนี้ไว้ก็แบบไม่รู้ว่ามันมันจะแปลมันคือเขาเออมันหมายความว่าอะไรวะก็ไร้สาระนะครับ
อืมโอเค
แล้วทีนี้เขาเขาไม่มีใครเชื่อว่าไอ้เขาคนเนี้ยคือเรื่องจริงชื่อ ชื่อของนักโทษคนนี้เนี่ยไม่สำคัญหรอก
อ่าอ่า
ไม่สำคัญอีกต่อไปแล้วอ่าแต่ว่าสถานอ่าหน่วยงานนี้ครับก็ยังไงก็ต้องจดบันทึกไว้ชื่อของเขาคือเฟรเดริกแมนนิงเวลาที่เข้าศูนย์มาก็คือ
อืม
June ยี่สิบสาม สองพันสิบห้าอ่าเวลาปล่อยตัวจะประกาศทีหลัง
โอเคนะครับนั่นก็คือเนื้อเรื่องทั้งหมด
หรือว่า เราต้องไปเจอเราต้องไปเจอนักโทษคนนี้แน่เลยอะดูทรงอะ
เฮ้ย เราอะนะเราคือเราต้องต้องไปเจอเขาใช่ไหม
ทำไมมันดูเหมือนเอส
ไม่ไปเล่น
ซี พี วะไอ้เหี้ย
เออเหมือนเราเป็นแบบหน่วยงานพนักงานที่จะแบบไปหาเอาตัวไอ้เนี่ยเอ๊ะ
อีกแล้ว
มันยังไงกันครับเนี่ย
เขาเขาคือใครครับ
ไปเล่นน่ากลัวอยู่นะ
นะเนื้อเรื่องก็ถือว่าโอเคอ่าแล้วมาอ่านตรงอ่า update note หน่อยครับ
อย่าใช้ game mode อะไรอื่นๆแบบแปลกประหลาดก็เล่นไปเลยเล่นไปเถอะตามใจมึงไอ้สัสเลย
อืม โอเคงั้นผมก็เพื่อความหลอนนะครับผมเราก็จะเอ่อเก็บอาวุธกันก่อนนะครับผมนะเก็บอาวุธกันก่อนนะครับทุกคนครับให้ความร่วมมือครับ
เก็บยังไงอ่ะ
อ่ะอ่านะครับทำเหมือนคุณสมหานะครับผมชูหมัดขึ้นมาครับผมแล้วเก็บแฉลง
เก็บเก็บไม่ได้พี่
ก็กดเปลี่ยนอาวุธเป็นตัดดี
ไม่ไม่มีไม่มีมอส
ไม่มีมอดอะไรมันเป็นมันมันอยู่แล้วมันมีอยู่แล้ว
หืม
กดกดตอนไหนนะกดตอนไหนวะ
weapon other weapon แล้วต้อง other ไว้ก็
ฟิช
อ่า
อ่านะครับผมโอเคครับก่อนที่เราจะไปเริ่มครับผมเดี๋ยวเรามาแนะนำแขกรับเชิญทั้งสองท่านดีกว่าครับผมว่าเขาชื่ออะไรกันบ้างนะผมโอเคครับคนแรกครับชื่ออะไร
อ๋อชื่อเอ่อนักร้องฝรั่งครับแต่เล่นเพลงหมอลำครับ
โอเคนักร้องฝรั่งเล่นหมอลำนะครับผมอ้าวคนที่สองนะครับชื่ออะไรครับ
ผมตังชอบผี
โอ้โหชื่อเดิมที่ใครๆคนนั้นน่าจะจำกันได้แล้วนะครับผมกับคุณตังชอบผี
ใช่ครับแต่ว่าถึงแม้ว่าจะไม่คุ้นชื่อผมนะครับนะแต่ว่าเดี๋ยวเกมเล่นไปก็กลายเป็นคุณคุณฮาวดี
<laughs> โอเคครับผมเอ้ยรู้สึกว่าเราจะขาดใครไปคนหนึ่งในในแก๊งเราว่ะ
บัตรหลวงอะบัตรหลวงเกมอะ
เออบัตรหลวงเจมส์อยู่ไหนครับบัตรหลวงเจมส์ได้ยินแล้วตอบด้วย เฮ้ย ไปไหนกันเฮ้ยอย่าทิ้งผมไว้งี้สิ
อุ้ย
โอเคครับผมงั้นเพื่อเป็นการเสียเวลาครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันได้เลยครับผม
กดปุ่มกดปิด
ไปครับกดปุ่มเปิดประตู
อ่ะ ทำไมปุ่มหายอ่ะ
อ่ะปุ่มหายครับ
อ้าว
อ่ะ
อ้าว
อ่ะ
เอาเอาอย่าง
อุ้ย
อ่ะเอ้ยยังไงยังไงเอ้ยไฟดับไฟดับ
นี้เลยอ๋อ มาถึงก็เล่นเลยนี่
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันเริ่มเลยเหรอมันเอาอย่างงี้เหรอ
อุ้ย
ไฟฉายเปิดไม่ติดนะครับท่านผู้ชม
เออ
เฮ้ยทุกคนอยู่รวมกันไว้เฮ้ย
เอ้ย
อ้าว
อ๋ออ๋อนี่
อ่ะ
เอ้ย
เฮ้ย
เราโดนย้อนกลับ
ที่ไหน
เดี๋ยว
มาเวลานี้นะ
จูนอ่าจูนมันเดือนไหนวะ
สองพันสิบห้าเอ่อ
มิถุนาป่ะเออมิถุนา
อ่า
มิถุนายี่สิบสองอ๋อแต่ ว่ามันไอไอไอนักโทษคนนั้นอ่ะมันเข้าไปตอนยี่สิบสามเลยอ๋อนี่ตอนก่อนเกิดเหตุการณ์เออ
The Night of อ๋อนี่มันเนื้อเรื่อง อ่าเนื้อเรื่องก่อน
โอ้ฉันโดนจิกกลับบ้านลูก
อ่าฉันจะกลับบ้านไม่ไหวแล้วแล้วฉันอยากไปหาลูกสาวฉันแบบหลังจากแบบทำงานเหนื่อยๆ
อืม อ๋อ
แต่ช่วงนี้เธอ ทำตัวแปลกๆนะ
อืมครับโอ้โหบ้านเลยเลยวะเนี่ย อ่ะเข้าเข้าไงครับเนี่ย
อุ้ยเลือดก็เลือดเลือดคนดำเนินรายการนี่น้อยครับเนี่ยต้องต้องเติมแล้ว
<laughs> เอ้ยหมอกเยอะเอ้ยอะไรอ่ะอ๋อขอบคุณมากครับ
เติมเติมมาเติม
เฮ้ยนี่อะไรครับเนี่ยเหมือนต้องเป็นใส่กุญแจหรือเปล่าอ่ะ เฮ้ยเขาทิ้งกุญแจไว้ไหนเนี่ย
โอ้หาแย่เลย
ไม่ไม่มี
เออต้องหากุญแจบ้านครับ
ไม่มีผมเลยอ่ะ
ฮะ บ้านบ้านตัวเองหากุญแจไม่เจอเอ้ยน่าถ้ามันจะซ่อนต้องซ่อนในแบบพุ่มหรืออะไรอย่างงี้ด้วยมั้ง
แบบแรก นี่ไงนี่ไง
เฮ้ย อ่ามาเลยครับผมคุณตังชอบผี ไหนอะ
โอ้โอ้ฟัก
อยู่ไหนแล้วเนาะเราบ้านนี้
โอ้โอ้ โอ้
อยู่สายอ่ะ
โอ้
เฮ้ยเดี๋ยวคุณตัง
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียงอะไร
ทำไมมัน
เฮ้ยเฮ้ย
นี่
ทำไมหัวใจเต้นเนาะ
เฮ้ย
โอ้
เออ
ไม่มีแล้ว
คุณตังเกิดอะไรขึ้น
เอาเสียงดัง
ทำไมเสียงหัวใจเต้นน่ะ
ไม่ไม่มีแล้วครับ กูรู้แค่ว่ากูเจอกุญแจแล้วครับนี่แหละครับ
โอ้โหมันไปซ่อนตรงไหนวะนะ
นี่แหละครับสูตร สูตรจบกับสมการนะ
โอ้โห
อยู่หลังต้นไม้โอ้ดูบ้านครับบ้านเหลี่ยมจริง
อืม ป้าติโท
เนี่ยนี่บ้านดินน้ำมันเลย
นะ <laughs> เป็นโอ้ทำมาจากไม้ล้วนๆครับผมไม้โอ๊กซะด้วยนะฮะดูดิไม้
บ้านดี
อู้
เหลี่ยมๆเลย
ที่ทำมาจาก
อู้เลเทซิ่งอ่ะ
เจสสิก้า
เจสสิก้า
จะอยู่ไหมเจสสิก้าลูกลูกหรือเมียวะไอ้เหี้ยไม่รู้
ฮะ น่าจะลูกมั้ง
เจสสิก้า
ไม่แน่ใจ
เจสสิก้า
หาลูกครับผมตามหาลูกเอ้ยห้องนี้มีทีวีครับผม
ทีวีต้องไม่มีโซฟาเหรอโอ้สงสัยเธอไปกับเพื่อนเธออีกแล้วโอเคอ่าน
อ๋อไม่อยู่บ้าน
ลูกตามเพื่อนไป
เฮ้ย
แบบนี้เธอ
เฮ้ย
เปิดข่าวครับเปิดข่าว
ไม่เคยบอกว่าไปไหนหูข่าวหน้านักข่าวเป็น
<laughs> เหลี่ยม
คน
<laughs> พิกเซล
คนหรือขี้วะเนี่ย
<laughs> เละ
Some citizens are called the residents because many employees report live screams and pleas coming from those affected.
ไปฟัง ครับฟังครับ มีคนหายตัวไปเหรอ หรือจะเป็นเรื่องที่มันจะ เกิดขึ้นต่อจากนี้
ฟังไม่ออก เสียงไม่เพลงเพลงกบมาแล้ว
No one knows the cause of the event, but the asylum.
มันมันอาจจะประมาณแบบ เป็นเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นหลังจากนี้ที่เราจะต้องเจออะไรประมาณนี้หรอมั้งไอ้ที่เกี่ยวกับฮีอ่ะไปครับเราไปชั้นบนดีกว่าครับผม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงเดี๋ยวมา
เฮ้ยอันเนี้ยมีกุ
เฮ้ยอะไร
ฟังฟังฟังก่อน
ญอันเนี้ยตรงเนี้ยมีกุญแจไว้พี่
เอาฟังฟังครับฟัง
อ๋อ
นักโทษหนีเหรอ
นักโทษน่าจะหลุดนักโทษน่าจะหนีออกมาแล้วเขาบอกให้อุ้ยเขาบอกให้ล็อกบ้านไว้ให้ดี
อ่า เฮ้ย เฮ้ย เออเออล็อกล็อกบ้านก่อนล็อกบ้านก่อนประตูประตูประตูบ้านยังไม่ปิดอ้าวออกไม่ได้ด้วยครับอ๋อล็อกแล้วใช่ไหมโอเค
เฮ้ยมีกุญแจกูมีกุญแจ
ไปครับทุกคนเราเราเอากุญแจขึ้นไปไขห้องไหนนี่
อ๋อ
ด้านบนหรือเปล่าไปไปชั้นสองครับ
น่าจะด้านบนนะ
เราต้องแบบ keep safe บ้านของเราโอ้ยมันเดินยังไงวะต้องกระโดดขึ้นนะครับ
โอ้โห ต้องกระโดดขึ้น
บ้าน
ออก
บันได
เราต้องกระโดดขึ้นนะฮะ
กำลังกายไงบ้านแบบยิมนาสติกไง
อ๋อขาแข็งแรงเฮ้ยอ่าห้องนี้เปิดได้นะครับ
อ้าวจะไปห้องไหนก่อนอ่ะ
เดี๋ยวเราห้องห้องแรกกันครับผมเฮ้ยมีเทียนด้วยนะฮะ มีเทียนมีดอกไม้เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
โมนาลิซา
เดี๋ยว ก็คิด
เนเท
มึงบูชาเหรอเนี่ยแท่นบูชา
ให้หมดเลย
อุ้ย
ดีไม่ใช่แวนโก๊ะ
อุ้ย อ๋อ
อะไรอ่ะเซฟเหรอ
อะไรครับเนี่ยเซฟนะฮะตู้เซฟมีอะไรบ้างเปล่า
ไม่มีอะไรเลย
ไม่มีนะฮะไม่มีอะไร
มึงจะแล้วมึงจะเอาเซฟไว้ทำไมเนี่ยไม่มีของ
<laughs> ไม่มีอะไรเลยครับบ้านเราไม่มีอะไรเลย
ไม่มีเลย
แบบ
ว่าง
นี่เขาไปพนันเนี่ยขายขายรถ
เออแปลกดีนะแปลกดี
ห้องมาห้องนี้ห้องนี้
ทิ้งแล้ว แทงบอลเยอะ
อ๋อนะฮะ
เฮ้ยลูกแม่งเล่น Steam แม่งโอ้โหลูกแม่งเจ๋งว่ะ
เฮ้ย ลูกเราเล่น Steam ด้วยดูดิชื่ออะไรอ่ะ
เฮ้ย
ไหนๆลูกเราเล่นเกมอะไร
เผื่อแอดไป อะไรวะ X X อะไรครับผมคุณคุณจะมา
เฮ้ยหมอล็อกเกอร์
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ก็
อ๋อน่าเป็นชื่อคนสร้าง map เรนทีฟอร์เทสด้วยมึง
นะครับใครอยากเล่นกับเขาก็ add ชื่อเข้าไปได้นะครับผมเนี่ยเล่น Team Fortress เล่น Gmod ด้วยนะครับผมนะฮะเอ้ยมีเตียงนอนนะครับโอ้โหเตียงทุกอย่างมันคือ Minecraft ดีๆที่เองครับท่านผู้ชมครับอ้าวนอนครับนอน
นอนเลย
เฮ้ย
เฮ้ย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 
ประตูเปิด
อ้าวเหี้ย
อ้าวเจสสิก้านั่นมันนั่นใช่ลูกเปล่า
เจสสิก้า อุ้ยไฟ
เดี๋ยว
หนู
ไฟเริ่มขัดข้อง
ลูก ลูกมึงตัวดำนะเนี่ยเอ่อโอ้ยไฟโง่เอ้ยฉันต้องไปซ่อมกล่องฟิวในชั้นใต้ดินเออ
ดูปิดไหม
อืม
แต่ว่าฉันต้องการกุญแจเนี่ยสิ
อ๋อกุญแจ
เออแล้วฉันไปไปเอากุญแจไปไหนกุญแจใช้ไปยังวะ
กุญแจนั้นปะเออที่ที่เราถือมา
ใช้ไปยังกุญแจนั่นอะ
เราเราใช้เปิดห้องนี้ไปแล้วเว้ยเราใช้เปิดเฮ้ยอยู่กับกูในเหี้ย
อ๋อต้องไปหา
โอ้โหโคตรมืด
อุ้ยมืดแล้วเฮ้ยห้อง
เดี๋ยวสติ๊กกันยังไงเนี่ยมองไม่เห็น
เออมองไม่
ไอ้เทียนอะไรเทียนได้นะ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูห้องโมนาลิซาก่อน โอเครูปรูปยังอยู่ดีรูปยังอยู่ดีเฮ้ยเซฟเดี๋ยวมาดู
โมเดล
เดี๋ยวลูกลูกมันกลับด้านปะ
ตู้เซฟ เฮ้ย เออเอ้ยใช่ไหม
มันคราวแรกมันหัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อะไรเกิดอะไรขึ้น
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยพ่อมึงทิ้งกูอยู่เดียว
เกิดอะไรขึ้น เสียงอะไรอ๋อไปได้กุญแจแล้ว
เนี่ยกุญแจ
กุญแจเดี๋ยวตอนแรกมันไม่มีอะไรนี่แล้วทำไมกุญแจหมดอยู่ไหนอะ
เออมาได้ยังเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย
อย่าสงสัยเหี้ยกูโดนแล้ว
เฮ้ย
กู
เฮ้ย
เสียงอะไร
โดนอาม่ากูโดนอาม่า
เฮ้ยเปิดไม่ฝั่งนี้
เสียงเดิน
ดวงตาเป็นโตเต้
อยู่ใกล้ๆไว้อยู่ใกล้ๆกันไว้อยู่ใกล้ๆกันไว้
แยกแต่ไอ้เต้เต้าเว้ย
เดี๋ยวอะไรวะ
ไอ้
มาจากไหน
ต่อเจ้า
มาใกล้แล้ว
นี่ฝั่ง
เฮ้ยหลังหลังหลัง
นี้ฝั่งนี้
มันวนน่ะ
ซ้ายขวา
เฮ้ย
เสียงมันวนน่ะ
เตียงบนอ่ะ
เป็นเฮียอะไรเป็นฉลามไอ้สัส
เชี่ย ระวังนะฮะ อุ้ยมานี่ตรงนี้ อุ้ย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 ตรงนี้ตรงนี้เสียงช็อตตรงนี้
โอ้โฮ ไฟดับนะ
ฟ้า
อ๋อโอเค
แต่ว่าเห็นกันเองชัดเจน
<laughs> นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเรา
เฮ้ยแต่เฮ้ยแต่เห็นเหมือนกันใช่ป่ะว่าแกที่แบบอยู่ดีเหมือนยุ่มขึ้นมาตัวนี้
เอ่อไอ้นั้นไม่นะ
ใช่ อ้าว <chuckles> อ้าว ยุ่มขึ้นมาเลย แต่โมนาลิซามันกลับด้านจริงนะเมื่อกี้อะ
เออ เออ
เออ
เฮ้ย
เออเดี๋ยว
ใช่
จริงอะใช่
ต้องลองไปย้อนเทปดูนะฮะเมื่อกี้
เป็นเฮียอะไร
ไม่ทันสังเกต
เมื่อกี้มันหันอีกทางหนึ่งอะ ตอน ตอนแรก
อ๋อเ
เฮ้ย
อะแล้ว
อ้า
เฮ้ยเรา loop save นะ
มัน
เฮ้ยเดี๋ยว
อ้าว
ได้ไงอ่ะ เฮ้ยอะไรตะกี้เนี่ย
เฮ้ย
อ้าวไอ้เหี้ย
เหมือนเหมือนมีคำอะไรอ่ะ ฮี
เห็นเห็ดเปล่าเนี่ยไอ้สัส
ฮีฮีแบ็กอะไรสักอย่างฮีอะไรสักอย่างเนี่ยเฮ้ยกลับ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 
เอามาดูครับ
โอ้
โอ้ย
อี
มันเล่นแล้วแล้วครับเอ้ยเอ้าทำไมมันเป็นทางนี้
เอาเอา
อ้าว แล้วคุณก๊อต
โมนาลิซา
เอาโหลด map เอาเอา
ไปไหนแล้วเนี่ย
เอ้าทำไมมันวนอย่างเงี้ย
เอาโหลด map
เฮ้ย
อ้าว
เอ้าไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว
ทางยาวอะ
มามาห้องใหม่แล้วมาห้องใหม่แล้ว
อ้าวอ้าว ๆ
มาครับไปไปเราไปด้วยกันครับ
อ้าว ๆ
เอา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 
ไปครับเปิดครับ เอ้าเฮ้ยวนอีกแล้ว
เฮ้ยกูเริ่มฉุนแล้วนะ
โอ้ map นี่
ไปได้ยังไงครับเนี่ย
ไอ้เหี้ยนี่
มันต้องเดินไปเจออะไรแล้ว
รู้สึกว่า
อย่างงี้
เริ่มจะเริ่มร้อนแล้วฮะ
เอาโหลด map เอาโหลด map เอา
โอ้ย
เฮ้ยนี่มัน ที นี่มัน พี ที เปล่าเนี่ย
เฮ้ย
เฮ้ย
เสียงอะไรปิดตู้กัน
กูปิดไปด้วยกูปิดประตูให้ด้วยกู
ไปไป
เฮ้ยโมนา
มารยาทดี
เฮ้ย
ลิซา
โมนาลิซามีเลือด ชิบหายแล้ว
เป็นเมนส์
ชิบหายมาครับ
กลับด้านได้ด้วยโอ้โหเหี้ย
ไปด้วยกันครับไปด้วยกัน อุ้ยเนี่ยมันจะเล่นกับ
เอาเอาโหลด map เอาเอาโหลด map เอา
มันจะเล่นวนอย่างนี้เรื่อยๆนะครับดูรูปครับดูรูปโอเคเหมือนเดิมครับ เลือดไหลอยู่
โอ้นี่แหละ กลัวเฮ้ยอะไร
เอ้ยเอา เปิดเปิดเปิดไม่ได้อะ
ต้องเดินกลับหลัง
ต้องเดินกลับหลังนะฮะอ้าว ประตูไม่มีอะครับประตูหาย
อ้าวเปิด อ้าว หัวใจเต้น
ทำไมแสงมันแปลกๆวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวๆกดรูปโมนาลิซาดิ
คุณพี่ผมต้อง แล้วคือมันเอาแบบมันบูชาหรืออะไรวะเนี่ย
คุณพี่อยู่จังหวัดอะไรครับ
เฮ้ยแล้วคือยังไงล่ะเนี่ย เราต้องไปยังไง
เฮ้ย อะไรอะ
เฮ้ยเสียง
ใครกระซิบอะ
เสียงมีคนกระซิบอยู่นะครับ
กุ้งกิ้งกังกุ้งกิ้งกังกุ้งกิ้งกัง
นี่มันเป็นเสียงบาทหลวงเจมส์นะครับนะเมื่อกี้ <chuckles>
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูสื่อสารกับมันเองเดี๋ยวกูจะสื่อสารมาเองไอ้ไอ้นรกเนี่ยเดี๋ยวกูสื่อสารมาเอง
ไม่ใช่นะครับ เฮ้ยเสียงมันเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆนะท่านผู้ ชม
Spirit Box มาดิ Spirit Box มาดิ เฮ้ย ๆอะไรอะ
เฮ้ยมันดังขึ้นเรื่อยๆ
เฮ้ย
เออ
ซาวแล้ว ซาวมาแล้ว
เฮ้ย
ประเด็นคือมันจะโผล่ตรงไหน
นั่นเด็กยังหาทางเออเดี๋ยวเดี๋ยวจ้องรูปไว้ครับ เสียงมันอยู่หูข้างซ้ายเนี่ย
โมเลส
ใช่
โอ้ย
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยเริ่มเริ่มถี่ขึ้นเรื่อยๆครับ เริ่มถี่และดังขึ้นเรื่อยๆเว้ย อุ้ยอุ้ย
<chuckles>
เหมือนเสียงเหมือนเสียงแผ่นตกล่อง หายไปแล้วครับ เสียงหายไปแล้ว
จีทีเอ เปล่าเนี่ย
นี่น่ากลัวอยู่น่ากลัวอยู่โอ
เฮ้ยประตูเปิด้
โหบ้านเราแม่งเจ๋ง
ว้าย
ระวัง
ว่ะ
เหี้ย อาจจะมา
ว้าวโอ้ โอ้ยเฮลมี
อ๋อ โอ้ พระเจ้า มันก็แค่ฝันนี่หว่า
โอ้โหมึงหลังเหี้ยอะไรขนาด
โอ้ ย
เออตอน
นี้
เออ ฉัน ฉันต้องไปหา Jessica แล้วล่ะ
ไปไปเราไปหาเจสสิก้าเลยครับโอ้โหตะกี้นี่ help me เต็มเต็มจอครับผม
โอ้ยทำไมหมอขึ้น
โมนาลิซาดูเอ้ยหมอกหมอกลงแล้ว
ก็เนี่ยมันกลับด้านจริงเมื่อกี้อะ
เออเออแสดงว่าไอตอนขาแรกตะกี้นี่มันเออใช่กลับด้าน
อ๋อกลับด้านนี่คืออาจจะเป็นแบบ gimmick ของความฝันไง เหมือนไอ้
อ๋อเหมือน
ที่แบบ
Inception อะไรอย่างงี้มันต้องดูว่าอะไรเนี่ย
มันจะมี
เฮ้ย
เฮ้ยเอาทำไม ท้องฟ้ามัน เป็นอย่างนี้นะฮะ
ไม่ใช่ท้องฟ้า <chuckles> แม่งเหมือนเอา
ตาตาสว่าง
ไม่ใช่อะไรละเนี่ยข้างนอกนี้มันก็สว่างนะผมนะฮะ มาดูห้องห้องทีวีสิเปิดทีวีดิ
เสียงอะไรอ่ะเดี๋ยว
อ๋อ
อ่ะ
ทำไมเอ้ยทำไมกุญแจอยู่ที่ได้เนี่ย
กุญแจ เฮ้ยฟังครับฟังครับ
As the an angry mob of
เฮ้ย
เออ
residents led a boycott away due to the sudden
เสียงเสียง เริ่มนี่ละเริ่มเริ่ม
บอกเขาเลย
เฮ้ย
แปลก
departure of the family
เขาเลยเขากินกินกัน
เฮ้ย
ๆ
เฮ้ย
The officials don't release
นิสัย
ดูดูความ safety บ้านดิ
information on what happened next. They are still looking for that
โอ้โห
เดี๋ยว
seven-year-old girl.
ระวังกุญแจตกไปนะเฮีย
ระวังนะ
Describes
เก็บไม่ได้นะ
black. If you have any information about her, dial zero one one one
เนี่ย อย่างหลงรักเนี่ยดู safety
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
behind you six five.
ไม่เสียงเหมือนอยู่ใกล้ๆเลยโอ้แล้วกูมองไม่เห็นหน้าคนนะเออ อ๋อ
ข่าวซ้อนเหรอ
เสียงเสียงข่าวครับเสียงข่าว
จบแล้ว
อ่ะจบครับผมได้ความรู้อะไรบ้างครับคุณสมาว
ฉันต้องหาเจสสิก้าตอนนี้เหมือนว่า
อ่ะ
มันน่าจะแบบเอ้ยบางทีเธออาจจะอยู่ในห้องที่เธอในห้องใต้ดินเดี๋ยวมึงให้ลูกอยู่ในห้องใต้ดินนะ
โอ้โหบ้าไปแล้ว
ฉันหวังว่าเธอจะอยู่ในนั้น
ลูก
คงจะอยู่
ดู
เจสสิก้าอยู่หรือเปล่า
เดี๋ยวเดี๋ยวไอ้เหี้ยโอ้โหความนี่มันห้องใต้ดินแม่ง
ห้องใต้ดินเหรอเนี่ย
ใต้ดิน
โอ้โหยังมีใต้ดินซ้อนใต้ดินเลเซอร์
ว้าวแล้วดูไฟ
มีใต้ดินซ้อนใต้ดินอีก
โอ้โห
บ้านมันต้องโอ้โห
นะครับ
นี่มันนี่มัน Fallout วะไหนเหี้ย
ฟอ เฮ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยมีกล่องเก็บของนะฮะเฮ้ยกุญแจนะครับอ่ะเดี๋ยวให้คุณตังชอบผีเป็นคนจัดการเรื่องกุญแจนะครับ
เออแบบ
นี่นะครับ
โอ้โห
ไปเดี๋ยวเราไปไขห้องไหนกันเอ่ย
อันนี้อันนี้คืออะไรครับ อันนี้คืออะไรนักเรียนทุกคนนี่คืออะไร
It's a key key แปลว่ากุญแจ
อ่ะ
ไม่ไม่ไม่
ไข
This is a book
ไม่ ไม่มันเป็นสิ่งที่จะทำให้มึงผ่านแบบนี้
This is a book อ้าวเอาเอาแล้วเอาแล้วเอา
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไรไฟช็อตโอ้โห safe
เฮ้ย Payday Payday รูดรูดเร็ว
ว้าว
Payday Payday เก็บเก็บ
เร็ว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 
เจาะเจาะตู้ได้เจาะเจาะเจาะ
ลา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 โอ้
มึงต้องเปิดไปเจอแจ็คพอตอ่ะดูทรงแล้ว
หรือไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเลยครับว่าแล้วไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
มึงเก็บ
อะไรเลย
เคียกินพลาด
ไปว่าทำไมเยอะแยะเลย
เพื่ออะไรเสียเวลามากเลยนะฮะไปโอ้ห้องนี้ก็
เออ
โอ้
มีโคตรพ่อโคตรแม่
เดี๋ยว
save เลยเนาะโอ้โห
ครับใช้ได้ไหมใช้ได้
แต่ก็ไม่มีอะไรนะครับ save เยอะมากแต่ไม่มีอะไรสักอย่างหนึ่งนะโอ้โหดูดิ
กูจะไปเก็บเนี่ย
เก็บอะไรวะเนี่ย
มันเก็บอะไรนักหนาวนะเฮ้ยอะไร
เฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไรอ่ะ นี่อะไรหนังสืออ่ะเอ้ยเอ้ยโน้ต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 
หนังสือดูดิ เฮ้ยอ๋อเดี๋ยวเราหยิบหยิบหยิบมาอ่านยังไงเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไม่เดี๋ยวผม Help me อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ๋ออ๋ออ่านอย่างนี้น่าจะได้
พ่อแต่พ่อช่วยด้วยเขากำลังมา
เฮ้ย
มาหาหนู
อืมเฮ้ยกุญแจ
ช่วยด้วยพ่อ
โอเค
ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยค่ะพ่ออ่าตอนนี้หนูได้ยินเสียงเขาเอ่อเอามือขูดประตูอยู่
อือหือ
เขากำลังแอบมองหนูพ่อต้องช่วยหนูนะเขามาอยู่ที่นี่แล้ว
อ้าวแล้ว เฮ้ยอยู่ที่นี่เหรอ เฮ้ยถ้าบอกว่าอยู่ที่นี่มันก็แสดงว่าเฮ้ยแย่แล้ว
โอ้ย
มันจะเป็นไปได้ไหมอ้าวเฮ้ยประตู โอ้ยพี่ติดติดบักไปครับ
เดี๋ยว
เราต้องเอ้ยกุญแจเออไปไขห้องนั้นสินะโอเคมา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 เอาห้องเอาห้องอะไรวะเนี่ย
โอ้ย
ห้องนี้ห้องนี้
อะไรอ่ะ เจสสิก้า อ๋อนี่ห้องเจสสิก้า
อ๋อ ห้องเสื้อ
มึงอยู่ในนี้เหรอ
เออ
บ้า
มึงต้องเป็นยังไงวะเนี่ย
เดี๋ยวมึงเก็บลูกไว้ในห้องใต้ดินเป็นเหี้ย
เดี๋ยว
เพื่อ
อะไร
ไปดิไอ้ไอ้
เอาเอาไขไขไขกุญแจลูกหน่อยมามามาเอากุญแจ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 โอเค ใส่ครับ
แจแจแจอะไรเนี่ย
ลูกอ่ะอ้าว
ใช่ห้อง
กุญแจอุ้ย
เฮ้ย
กูเปิด
อ๋อ
เฮ้ย
ประตูให้มารยาท
สวยแล้ว สวยแล้วสวยแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมัน
เฮ้ยเอาอีกแล้วนี่
มันเล่นเราแหละ
กูว่าฝันแน่เลย
หรือว่านี่คือหรือนี่คือ flashback ป่ะตอนที่ลูกเราเจอมันอะ
เออ
เออเป็นไปได้
อ๋อมันจะให้เราเห็นอะไรเงี้ยว่าเจออะไรยังไงไม่แน่ใจนะ
เฮียกูไม่รู้ว่าแต่กูว่าลูกก็คงไม่ซุกซนแบบ
เอ้ย
แต่
เฮ้ยเฮีย
ไอ้นี่นี่หว่าเขายังอยู่เนี่ย
อะไรอ่ะเฮ้ย กระดูก หรืออะไรวะ
กิ่งไม้
เฮ้ย เฮ้ย
ใช่ไหม
ก็เฮียละ
เฮ้ยเหี้ยแล้ว
อะไรอ่ะมันกระดูกเลยอ่ะ
มันเหมือน อะไรอะเหมือนมืออะมือดำกระดูกดำๆอะ
เออ
กระดูกก้นกบ
อุ้ยมีเลือด
เฮ้ยต้องให้ใครกินนะกระดูกอะ
มีเลือดเออ
เออว่ะกระดูกก็น่าใครกินหวะ
ไปครับ
กินเองกินเองอร่อยอร่อย
เฮ้ยเสียงเสียงเฮียแม่งเสียงแม่งเหมือนเสียงพีเดเตอร์เฮียเวลาบีบ็อกเลย
ต้มต้มซุปกระดูก
โอ้ยมืดจริงๆอ่ะ
เฮ้ยใครลืมใครไปห้องน้ำลืมปิดน้ำเนี่ยไอ้เหี้ยน้ำหยด
เดี๋ยวเรามาตรงประตูครับ
อุ้ยเชี่ยพี่หมอ
ตกใจกันเองอะตอนนี้
น่ากลัว ตาหน้าขาวมากอะหน้าโคตรผ่อง
อุ้ย
เคลียร์
มืดทุกเฮ้ย
มีทางไปต่อ
มาด้วยกันครับ มีอะไรไหมไม่น่าจะมีอะไรเพราะมันไม่ไม่มีไม่มี
อ้าวมึงปิดใจกูทำเหี้ยอะไร
อะไรอ่ะ
มีอะไรห้องไหนอะไรยังไง
ไอ้เชี่ยแล้วติดบั๊ก
เฮ้ยอุ๊ยประตูนี้เปิดแล้ว
เฮ้ยโอ้มีเลือดโอ้ยห้องลูกนี่
ติดบั๊ก มึงดูกูก่อนกูติดบั๊ก
อ่าอ่าเดี๋ยวไปช่วยคุณเจดไอไปช่วยคุณตังแล้วอ่ะ
อ่าออกมา
โนคลิปได้ไหมไม่ได้อีกแต่นั้นเลย
คุณตังคุณตัง
ออกมาดิ
เวทอ่ามามา
หมอหมอพี่หมอ
เอาออกไม่ได้เหรอ
เวทละตอนนี้รู้สึกว่าทีมงานของเราจะติดบั๊กนะครับอ่ามาได้แล้วไปไปลูกห้องห้องลูกเราเจสสิก้า
ไหว ไม่ติดแล้ว
พ่อมาช่วยแล้ว
เข้าโอ้โฮ
ติด
เจด
เข้าเอาเข้าไม่ได้เหรอ
เจด
โอ้ย
เสียงอะไรอ่ะเสียงทีวีเหรอ
อ้าวทีวีอยู่ไหนอ๋อนี่นี่คือทีวีเหรอ
นี่ ใช่เหรอ ทีวีจอแบนใช่ไหม
ทีวี เดี๋ยวมันแบนกี่
แบนชิบหายเลยนะไม่ใช่แบนธรรมดาแบนชิบหาย ไม่น่าใช่แล้วมั้งเนี่ย
โอ้โห ลูกห้อง
ใช่
เฮ้ยแต่
ลูกนี้
นี่แหละ
เออมันมีลำโพงนี่ลำโพงสตูดิโอเนี่ย
มันซ่าด้วยมันซ่าอยู่เนี่ย
ใช่แล้ว
เฮ้ยเจอกุญแจเอาฟ้ากับกู
อ่านะครับน่าจะห้องนี้ น่าจะห้องใหญ่นี่โถง
ห้องใหญ่โถง <chuckles> เอาอะ
นี่ครับอันนี้คืออะไรครับนักเรียน
มามา นี่ซิสะกุญแจใช่ไหม
ไม่มันเป็นสิ่งที่ทำให้มึงผ่านด่าน
This is a book
ว้า
นักเรียนชั้นโลก
ว ไปครับ เฮีย
เออ
ตัวอะไร
อะไรอะ
ฆาตกร ใช่ไหม อ่ะแล้วติดติดกันอยู่เนี่ยติดกันสามคนเลยเนี่ย
กิจกรรมของฆาตกร ชิบหายไอ้เหี้ย
ว่าจะ
เออ
เว้ย ว้าย
กูตัวสตีฟหลอกเหรอเนี่ย
เฮ้ยเสียงมันมาทางซ้าย เสียงมันมาทางซ้ายแล้ว
แต่ตอนเนี้ยมองไม่เห็นเหี้ย <chuckles>
มองไม่เห็นอะไรเลยตัวมันติดกันอยู่
อ้าว <chuckles>
ชิบละ
เห็นคนเตะกันที่แล้วก็ว่า
<laughs> ชิบละมองไม่เห็นอะไรเลย
อะไรอะอย่าบอกนี่ The End นะ
อ๋อจบแล้วเหรอ เฮ้ยฟังครับฟัง
เสียง Slenderman อะ เออ
เสียงมาทางซ้าย
พูดที่ไม่รู้เรื่องออกเสียงรอเรือคือรอเรือสิ รอริงก็คือรอริง
เดี๋ยวมึงมันกินภาษาไทยอยู่
อย่าไปท้าทายเขาสิ เดี๋ยวเขาเฮี้ยนหรอก
เนี่ยไอ้เหี้ย
เอออ้าวหลุด
อุ้ย ออกมาว่ะเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่แม่งเหมือนซอ
เฮ้ยจอไอ้ตาตา
ตะเล็ด
เฮ้ย
เหมือน Enderman อะว้าย
เฮ้ย Herobrine ไอ้เหี้ย
โอ้มาว่ะโอ้โหเป็นตัวเลยครับ
เฮียแม่ง
เฮ้ยเสียงรถตำรวจ รถตำรวจจะมาช่วยเราแล้ว
เดี๋ยวเสียงเท้าใครเนี่ยฆาตกรหรือเฮ้ยตำรวจละ
เสียงเหี้ย
เสียงมันแบบเดินไปเลย มันแบบให้เราจินตนาการตามอะไรอย่างงี้ป่ะ
ไม่เสียงคอมไบนี่หว่า
เอ้ยทางทางเปิดอ่ะไม่ใช่แสง
เฮ้ย
หมอก
อ่ะ
เฮ้ยเพลงนี้อยู่แล้ว
เฮ้ย อะ
อ้าวอ่ะอ่ะอ่ะ
What
เราน่าจะตายแล้วตำรวจก็มาดูทรงละ แต่เมื่อกี้ไม่รู้เรื่องเหี้ย
คือเราโดนฆาตกรฆ่าฆาตกร คือไม่รู้ว่ามันฝันหรือมัน อะไรความจริงหรืออะไร
เรื่องจริงแหละ
แต่นี่คือจบแล้วชี
เองเหรอ เฮ้ยมันเปิดประตูได้มันเปิดประตูได้
มัน
ดูไปไหนเอ้า
จบแล้วจริงๆเดี๋ยวนะเพลงอะไรอ่ะ
ไปไป ในอยู่ตรงนี้ดีกว่า <laughs> มันมาเข้ามาดูดิ
อ้าวเหี้ย เฮ้ยมัน Xbox นี่หว่า
เดี๋ยวพี่ยังจอมืดอยู่เลยอ๋ออ้าวโอ๊ยมาแล้ว
โตเปีย
Why
เหี้ยบอ
ยังยุค
What the fuck
ยังยุคฟีฟ่าสิบหกอยู่เลยอะคิดดูไอ้
เดี๋ยวอุ้ยมีมี Frozen มีซูโทเปียอะไรมันหนังอะไรวะเนี่ย
กินพิซซ่ากินพิซซ่ากินพิซซ่าเร็ว
โอ้ เฮ้ยโอ้น่ารักมีแฮมทาโร่ด้วยนะครับผม พิซซ่าอะไรวะเนี่ยปาร์ตี้พิซซ่า โอ้จบได้แบบว่า
งง
นี่กูมาทำอะไรวะเนี่ย ก็เอ่อเนื้อเรื่องเหมือนประมาณแบบเรามาหาหาลูกสาวแล้วทีนี้รู้สึกว่าเหมือนจะมีเหตุการณ์เอ่อนักโทษหลุด
ด้วย
แล้วก็เหมือนลูกสาวเราแบบ ใบ้มาว่าเออเฮ้ยมันมีฆาตกรแบบมันจะมาตามล่าหนูมันอยู่ในนี้มันอยู่ที่นี่แล้วและเราก็เจอฆาตกร ฆ่าหรือเปล่าไม่รู้นะแต่มีเสียงรถตำรวจมาในตอนจบนะครับผมก็น่าจะให้เราตีความกันเอาเองนะครับผมว่าที่ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเป็นความจริงหรือเป็นความฝันหรืออะไรยังไงกันแน่ครับผมแต่ว่าก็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 ไม่รู้อยู่ดีอะครับผมอ่ะ
โอ้โห อย่า
เฮ้ยแต่เปิดเรื่องก็โอเคนะไอ้พวกแบบเนื้อเรื่องที่มันเกิดมาเนี่ยเออพี่ว่าโอเค
อย่าตายเลยถ้าตายมันจะเข้ามาตอนเริ่มเกม
อ๋อโอเคครับผมก็ โอเคครับ <laughs> เอาเป็นว่า
เฮ้ยเฮ้ย
<laughs> เอาเอาเป็นว่าสำหรับอ่าแมปอ่า Grief Minecraft Horror นะเออ Grief Minecraft Remake นะครับผม Horror Map ของ Gmod ในวันนี้นะครับผมก็ต้องขอจบกันไปเป็นนี้นะครับผมถ้าเกิดอยากให้เรากลับมาเล่นอีกก็ฝากกดไลค์กันเข้ามาเยอะๆเลยนะครับผมแล้วก็มีความเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับผม อ่ะคุณสมามีอะไรจะฝากกับแมปนี้ไหมครับฝากเลยครับ
อ่า
อ่า
อ่าโอเคครับสวัสดีครับ
อ่ากลัว
แล้วคุณตังชอบผีอะครับมีอะไรจะฝากกับแมปนี้ไหมครับ
อ่า อ่า
กูพูดไม่ออกอ่ะพูดพูดไม่ออกเลยเพราะว่ามัน
อ่ากลัว
มันพูดไม่ออกจริงเพราะว่ามันเล่นแล้วลิ้นขาด พูดไม่ออก เลยพูดไม่ออก
โอเคครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ